ไม่สูงครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาเล่าเรื่องวันนั้นนะครับวัน วันนั้นไปซื้อรถมา วันนั้นไปซื้อรถมา แต่ก็อัดคลิปไปอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็ พออัดไปอัดมามากลับมาดูคลิปคลิปไม่มีเสียงเฉยครับตอนไปนะครับตอนไปเดี๋ยวจะไปดูกัน ไอคลิปที่วันนั้นผมไปซื้อ m-slaz มาครับคันนี้เลยคันนี้ นี่คันนี้ครับ คันนี้ครับ ไปดูรถมาเราไปดูคลิปกันดีกว่า นี่คลิปอุตส่าห์ถ่ายมาอย่างดี นี่ ติดไม้ติดมงติดไม้ด้วย <laughs> กลับมาดูคลิปไม่มีเสียงเฉย ที่นวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ คันนี้ <coughs> ไปถ่ายอย่างเดียวเลยอ้าวแล้วนี่ใน มันมืด นี่เลยครับ ก็ลองไปจับดูไปซึ่งผม ยังขี่ไม่เป็นเลยนะครับดีนะวันนั้นเพื่อนไปด้วยครับก็เลยให้เพื่อนขับมาก่อน <laughs> ยังขับไม่เป็นต้องมาหัดขับอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนี่ยก็ ลองจะ ลองขับดู ภาพมันกลางวันมัน ภาพมันไม่สวยเลย ใช้มือถือถ่าย ขับออกไปแล้วครับขับออกไปแล้วไปจอดอยู่ตั้งนานกว่าจะออกตัวได้ กว่าจะออกตัวได้มาแล้วครับมาแล้ว มามาแล้วนี่ อันแน่ กลับมาจอดได้อย่างสบาย คลิปไม่มีเสียงเฉย ซึ่งมันไม่มีกระจก วันนั้นไปไม่ ไม่มีกระจกก็ก็ขับยากไม่มีกระจกนี่ขับยาก ดูไปดูมาดูว่ามีรอยอะไรไหมมีปัญหาอะไรตรงไหนไหม ครับวันนั้น ซึ่งพี่เขาก็ถือไม้อยู่นะ ซึ่งถือไม้ผมอยู่ แต่ไม้มันไม่ได้ มันไม่ค่อยติดอะครับ ยังไงก็เอาครับยังไงก็เอาครับคันนี้เอามาแล้วครับ แต่ก็ยังต้องตกแต่งอีกนิดหน่อย เพราะผมชอบ แต่งรถ นี่เลยครับนี่เลยตอนไปก็นั่งแท็กซี่ไปครับ ขากลับมาเดี๋ยวคอยดูครับขากลับมานี่ ยังไงครับ หลงทางครับ นี่เลยครับ วันนั้น จากนี่ไปครับไปมาทางนี้ไปทางนี้ครับ ตอนไปนี่ ไปถึงตรงนี้ครับ พอกลับมานี่ครับหลงทาง กลับมาทางนี้ครับ <laughs> วนอยู่แถวนี้รอบหนึ่ง วนอยู่แถวนี้รอบหนึ่งแล้วก็มาไปถึงมินบุรีครับ ไปถึงมินบุรีแล้วก็ กลับมาทางลาดกระบังครับ วนมากว่าจะมาถึงครับสองชั่วโมงครับหลงทาง แล้วก็ยังไม่ชินกับรถอีก โอ้โหเหนื่อยครับวันนั้นอ่านี่เลยครับหลังจากที่เรา ตกลงเอารถกันแน่นอนแล้วครับก็จ่ายตังค์ครับ ก็เซ็นสัญญาอะไรพวกนี้สัญญาซื้อขายครับ ครับแล้วจะซื้อเสร็จแล้วเราก็ขับมาครับเราไปหาซื้อหมวกอีกทีหนึ่ง หมวกกันน็อกซึ่งเรามาไกลเราไม่นอนไปนะเราไม่ได้เอาหมวกกันน็อกไปครับ เรากลับมาซื้อหมวกกันน็อกอีกแล้วก็เนี่ยวันถัดมาก็ ไปแต่งรถ เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ ไปแต่ง ไปเปลี่ยนแฮนด์มันนะก็ เปลี่ยนแฮนด์นะอ่าเนี่ย เปลี่ยนแฮนด์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนที่จับใหม่แล้วก็ใส่กระจก อ่า ใส่กระจกแล้วก็ใส่น็อตอ่าน็อตทอง แล้วก็ไอเนี่ยติดสติกเกอร์ล้อนิดหน่อยครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ วันหลังต้องไปแต่งเพิ่มครับ แฮนด์คันนี้นะครับเขาประกาศขาย สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ซึ่งผมไปต่อราคาออกนิดหน่อยครับก็คือได้มาในราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย มาแต่งเพิ่มอีกหมดไปอีก สามพัน กว่าบาทครับ ตกไป สามหมื่นหกพัน โอเคนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับโอเคครับถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันหลังนะครับ